ฉันพาเธอไป three sixty You got me buzzing crazy Jump in ด้วยกันไปทุกที่ We could be, we could be everything together Feels like I'm tripping over Looking in your heart ทุกนาทีฉันก็มือเธอ We could be, we could be everything together.
ขอบคุณนะครับ เราต้องบอกกันเลยเนี่ย งานวันนี้ โอ้โห มีการละเล่นที่แบบว่า ตรงนี้เป็นไฮไลท์
Highlight highlight bro highlight highlight is okay.
Highlight is highlight right there นะครับผมทุกคนถ้าใครที่รอดูนะครับเขาจะโหนมอไซค์ตรงนี้นะครับ
Yeah.
รอดูได้นะครับผม
นะ
ใช่ แล้วก็เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้เป็นเพลงอะไรครับคุณเป็นจิว
เป็นเพลง Hard Rocker ครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Rearrange ใหม่
โอ้แล้วก็เป็นเวอร์ชันแรกที่พวกเราได้มาโชว์กันแบบเจ็ดคนออเชอร์
โป๊ยเซียนพร้อมทั้งครับเรียนเชิญคุณวิชนีศรีสวัสดิ์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน และเรียนเชิญครับคุณยุทธศักดิ์กฤติพงศ์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงเทพ Exhibition จำกัดพร้อมทั้งอีกหนึ่งท่านสุดท้ายครับ May I invite for the one of the performance artist today Koga-san or Magic Boy.
และสำหรับในช่วงนี้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับได้พร้อมเพรียงกันที่บริเวณด้านตามคอนเซปต์งานในปีนี้ของเราครับเราได้พลิกในส่วนของสยามสแควร์ให้กลายเป็นกระดานบอร์ดเกมครับสำหรับกิมมิคในช่วงพิธีเปิดนี้ครับแขกผู้มีเกียรติด้านหน้าเวทีของเราจะได้ร่วมกันโยนลูกเต๋าหรือทอยลูกเต๋าครับเพื่อเป็นการ on the game เป็นทางการครับดังนั้นผมจะให้สัญญาณนะครับนับ ห้า วินาที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และจะพูดคำว่า game on ซึ่ง and we gonna roll the dice in five four three two one game on!
Siam Street World Stage.
And right now the story time for the Siam Street World Stage twenty twenty.
เก้าแล้วนะครับ เป็นปีที่ เก้านะครับและตามงานขึ้นนะครับวันนี้สยามสแควร์กลายเป็น
ไม่มีดาราไม่ถ่ายเว้ย เราสายบันเทิง
World Stage นะครับ อยากให้ทุกๆท่านที่มาสยามสแควร์ครั้งนี้นะครับ จะเห็นความสนุกนะครับ แล้วก็เป็นความสุขระดับชาตินะครับนะเอ่อถ้าท่านจะเห็นนะครับนะลานทั้งหมดนะครับ มีการแสดงนะครับนำมาจากอเมริกา มาจากบราซิล มาจากไต้หวัน มาจากญี่ปุ่น แล้วก็ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่เกิดจัดได้ทั้งนี้นะครับ ก็เกิดจากทาง Workpoint นะครับ ทาง Max นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ทั้งหมดนะครับ และทั้งหมดเนรมิตให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางแห่งความสนุกสนานนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ขอให้เป็น World Fun ที่เกิดขึ้นสยามสแควร์ วันนี้สยามสแควร์คือ Fun Square อย่างแท้จริงนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ World Fun นะครับ เป็น World Stage ที่สยามสแควร์ครับ
Welcome to Siam Street World Stage.
กองหลักของเราก่อน
พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ
ครับวันนี้นะครับท่านที่แวะมาที่สยามสแควร์นะครับในวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนะครับ วันนี้คือ World Stage นะครับที่สยามสแควร์นั่นแปลว่าความสุขความสนุกระดับโลกนะครับ ได้มาที่สยามสแควร์สยามสแควร์คือศูนย์กลางนะครับ วันนี้ท่านจะเห็นบรรยากาศของสยามสแควร์เปลี่ยนไปนะครับ วันนี้ความสุขนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของการช้อปปิ้งอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของความบันเทิงนะครับ ความสนุกทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นที่สยามสแควร์และวันนี้ World Stage นะครับจัดเต็มนะครับทั้งหลากหลายประเทศ จากอเมริกาจากนะครับบราซิลจากไต้หวันญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทย วันนี้ขอเรียนเชิญนะครับ และท่านจะเห็นว่าสยามสแควร์คือ Fun Square อย่างแท้จริงนะครับ ครับ
ไฮไลท์ก็ จากที่ การ โดยไฮไลท์เนี่ยก็จะมีเป็นไฮไลท์นะครับก็เดี๋ยว
ไม่ว่าความสุขนะครับจากประเทศแอฟริกาจากญี่ปุ่นทั่วโลกทั่วทุกแห่งในโลกนะครับมาอยู่ที่สยามสแควร์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศนะครับ แต่ความสุขนะครับระดับโลกมาอยู่ที่นี่ นั่นคือความสุขระดับนานาชาติขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ แล้วก็ Workpoint นะครับ แล้วก็ที่สำคัญของเรานะครับคือความ และทั้งหมดนะครับมีการรวมพลังกันเพื่อส่งให้นะครับสยามสแควร์กลายเป็นความสุขระดับนานาชาติครับ
จะเห็นว่างานนี้เราให้ความสำคัญกับความคิดสร้างสรรค์เด็กและก็เยาวชนจากไทยเนี่ยได้ร่วมแสดงกับนักแสดงจากต่างประเทศที่เป็นระดับโลกเนี่ยมันก็จะช่วยส่งเสริมให้นักแสดงของเรามีมีความพัฒนาก้าวหน้า แล้วก็ก้าวสู่ระดับโลกในอนาคตซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากฝากให้เยาวชนไทยเข้ามาดูแล้วก็มาเก็บแรงบันดาลใจมาเก็บความคิดสร้างสรรค์กลับไปได้อย่างเต็มที่เลยครับ
พื้นที่สยามสแควร์วันนี้นะครับเชื่อมโยงระหว่าง